แฟนคลับกรี๊ดสนั่น แอนอรดี ประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานพระเอกหมอลำดัง บอยศิริชัย จากคู่จิ้นหมอลำสู่คู่จริง เรียกได้ว่ากำลังมาแรงในวงการหมอลำขณะนี้สำหรับคู่รักนักร้องหมอลำ แอนอรดีและบอยศิริชัย ที่ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังโด่งดังเป็นพลุแตก และต้องบอกเลยว่าทั้งคู่คือคู่จิ้นสู่คู่จริงในวันนี้ แถมยังขยันโชว์หวานออกสื่อแบบถี่ยิบ ล่าสุดทางด้านแอนอรดีประกาศข่าวดีเตรียมแต่งงานบอยศิริชัย ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างมากมาย โดยทางด้านแอนอรดี ได้ออกมาแจ้งข่าวดีผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่า เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding and Boy ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งงานของเราสองคนอ ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเรา ในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น ต้องขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเองและขอใช้พื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยนะคะ โดยทางด้านบอยศิริชัยก็ได้ออกมาเผยกำหนดการงานแต่งแอนอรดีบอยศิริชัยวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดนาฬิกาแห่ขันหมาก แปดนาฬิกาเก้านาทีพิธีสู่ขอมั่น เก้านาฬิกาเก้านาทีบายสีสู่ขวัญ สิบนาฬิกาเก้านาที ผูกแขนดอกจันดอกจันให้สัมภาษณ์สื่อหลังเสร็จพิธีไทยดอกจันดอกจัน สิบเจ็ดนาฬิกา พิธีฉลองมงคลสมรสณหอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่น